การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะพามาคำนวณสูตรปักหลักร้อยนะคะ สูตรนี้นะคะคำนวณมาได้ 7 งวดค่ะ ลงให้ใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรก โดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักพันบวกหลักสิบผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก3บวก3บวก1นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ มาดูสถิติย้อนหลังคร่าวๆ 6 งวดนะคะ สูตรนี้จะใช้หลักพันคูณ 10 นะคะ ใช้คูณนะคะไม่ได้บวกนะ เพื่อนก็ลอง คำนวณดูดีๆนะคะ ใช้พันคูณ 10 ค่ะ ในงวดนี้นะคะก็จะใช้หลักพันก็คือเลข 2 หลัก 10 ก็คือเลข 6 เราก็ใช้ 2 คูณ 6 นะคะ2คูณ 6 ได้ 12 นำเลข 2 มา เฉพาะเลข 2 นะคะ มาบวกกับเลขคงที่ 3 3 1 2บวก 3 ได้ 5 5บวก 3 ได้ 8 8บวก 1 ได้ 9 ค่ะ ก็จะได้เลขเด่นคือ 5 8 9 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนนะคะ ออก 994 หลักร้อยเข้าที่เลข 9 ค่ะ งวดต่อไปนะคะใช้0คูณ9ค่ะ0คูณ9อย่าลืมว่าเลขอะไรก็ตามที่คูณ0นะคะ ก็จะได้เลข0นะคะ0คูณ9ได้0ค่ะนำ0มาบวก0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ ได้เลขเด่น3 6 7ผลการออกรางวัลนะคะ3ตัวบนออก303หลักร้อยเข้าเลข3ค่ะ ต่อไป1คูณ0 1คูณ0ก็ได้0นะคะ นำ0มาบวก0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ ได้3 6 7เลขเด่น ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก6 2 8หลักร้อยเข้าเลข6ต่อไปค่ะใช้3คูณ2 3คูณ2ได้6นำ6นะคะมาตั้ง6บวก3ได้9 9บวก3ได้12ใส่2 2บวก1ได้3เลขเด่น9 2 3ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก395หลักร้อยเข้าเลข3ค่ะ ต่อไปใช้4คูณ9 4คูณ9ได้36นำ6ตัวท้ายมาบวก6บวก3ได้9 9บวก3ได้12 12บวก1ได้13ค่ะ เลขเด่น9 2 3ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนออก307หลักร้อยเข้าเลข3ต่อไปใช้2คูณ0 2คูณ0ก็ได้0นะคะ นำ0มาตั้ง0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ ก็ได้เลขเด่นคือ3 6 7ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก603หลักร้อยเข้าที่เลข6ค่ะ ก็ถูกต้องนะคะนี่ก็เป็นสถิติย้อนหลังนะคะทีนี้มาดูในงวดวันที่1มีนา64หลักพันนะคะก็คือเลข4คูณ หลัก10ก็คือเลข0 4คูณ0ได้0ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นำมาคูณ0ก็จะได้0นำ0มาเป็นตัวตั้ง0บวก3ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ ปักหลักร้อยนะคะงวดนี้คือเลข3เลข6เลข7เลขไหนจะมาให้เห็นก็ต้องรอลุ้นค่ะ1มีนา64ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ